นะคะ ธรรมชาติ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่ไปตัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รถสวยมากเลยค่ะ น้องอะไรคะ
น้องจิ๊กกีค่ะ
น้องจิกกี่คะ ทำรถจะไปแคมป์รถคันนี้ค่ะ ใช้งบเท่าไหร่คะ
อ่า ร่วมๆถ้าทำเองค่ะจะไม่เยอะเลย
ทั้ง
คือหมดแค่ประมาณ20,000กว่า ถ้าทำภายในนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็20,000นิดๆนะคะ แล้วก็
เฉพาะค่า built-in
เฉพาะแค่ built-in 20,000กว่าๆเพราะว่าจะทำเองด้วยซื้อไม้ซื้ออะไรเองค่ะ
ค่ะ
แต่มันจะ
ทำเองน้องเป็นช่าง
ไป control กับช่างไม้ผลิตนะคะ
อ๋อ เรา
ราคาประหยัดค่ะ
ก็ไปไอ้นี่อ๋อ
ก็อยู่กับเขาก็คือมันจะประหยัดเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วทั้งหมด เลยงบที่รวมรถด้วย ที่คนจะ
อ่าค่ะ
ไปเที่ยวแล้วรู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะเตรียมรถเท่านี้อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ใช้
ประมาณ180,000
งบ
บาท
180,000 บาทได้
ค่ะ เพราะว่ามันมีระบบไฟฟ้า
ใช่
ที่เราใช้
ขอดูหน่อยค่ะ
ตัวนี้นะคะ มันจะ
ใช้ power box
หนักเพราะว่าเรา บุ ไม้ใช่ค่ะเป็น power box ของนี่นะคะ
อ๋อ
เราจะบุไม้ทีนี้มันจะหนักไหมคะแล้วก็
ต้องมีที่กั้น
DIY
อ๋อ
ค่ะ
เราก็นะ
เข้าล็อกพอดีเข้าล็อกพอดีค่ะอืม
อืม
ค่ะ เพราะว่าระบบไฟเนี่ย มันจะค่อนข้างราคาสูง
เป็นลิเธียมค่ะ
ค่ะเป็นลิเธียม
ค่ะ เราไม่ถามสเปค
ค่ะ
แต่ว่าดูแล้วนี่เป็นมาตรฐานอย่างดีเลยนะคะค่ะ
โอเค ค่ะ
ใช้ได้แบบกี่วันเลยคะไป
คือจริงๆเมื่อก่อนมันมีแอร์กับตู้เย็นเนี่ยก็ 10 ชั่วโมง
อ๋อ อ๋อ วันหนึ่งแหละข้ามคืนให้ข้ามคืนได้
วันเดียวค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้ไม่มี
ค่ะ
accessory อื่นๆ ก็อยู่ได้หลายวันแค่พัดลมค่ะค่ะ
หน้าหนาวไม่ต้องใช้อะไรใช่ ขอพี่ดูภายใน
ยินดีค่ะยินดี
ข้างในทางนี้ น่าอยู่มากค่ะ เก็บที่นอนไปแล้วอุ๊ย
คือพี่น้องค่ะ
ชอบความมุ้งมิ้งสีชมพูอ่ะ อ๋อ ค่ะ รถน่ารักมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รถน่ารักมากเลยค่ะ ทำ 180,000 ได้คันแบบนี้ไปเที่ยวได้เลยค่ะ
ทั้งคันเลยค่ะทั้งรถเลยค่ะ
ทั้ง ออนนิ่งรวมทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้โห ไปเที่ยวเลยค่ะ ได้รถน่ารักแบบนี้ในงบที่ โอเค
แค่
จะ
180,000ค่ะ
เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ